แล้วพอจบเกมลิเวอร์พูลแพ้
อาร์เซนอล
แฟนอาร์เซนมันมีแฟนอาร์เซนอลในที่อังกฤษนะเขาก็เฮกันโอ้อะไรอย่างเงี้ยพออาร์เซนอลแข่งอยู่ดีๆอาร์เซนอลก็
อ่าฮะ เขามั่นใจ
มาเป็นเพื่อนเหมือนกัน
เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าอาร์เซนอลนะครับเจอไม่ได้ต่างอะไรจากลิเวอร์พูลเลยนะคุณผู้ชมคือครึ่งแรกอะครับ
เออ
เขาเจอเกมที่ยากนัดเนี้ยผมรอดูเลยเพราะว่าผมชอบการเล่นของวิลล่าผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ย จะเอาอาร์เซนอลยังไงให้อยู่นะครับ โอเดกาดเล่นเทพมากครับคุณผู้ชมในช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงแรกแต่เมื่อกี้ครับช็อตเมื่อกี้ถ้าคุณจะได้เห็นนะครับผมว่านี่คือหนึ่งในจุดเปลี่ยนก็คืออาร์เซนอลเนี่ยเขามีโอกาสก่อนจากตรอสซาแต่ว่ายิงจ่อๆไม่เข้านะครับทีนี้ในครึ่งเวลาหลังเนี่ยนะครับประมาณผ่านไปสัก 60-70 นาทีเนี่ยผมมีความรู้สึกแล้วว่าอาร์เซนอลเขาเข็นมาก เครื่องจะไหม้แล้วนะครับแล้วก็โดนยิงจริงๆนะครับคือก่อนหน้านี้ผมมีความรู้สึกเฮ้ยถ้าเล่นแบบนี้อยู่มีโอกาสแพ้คาบ้านนะเพราะบุกแบบ balance ไม่ดีแล้วนะครับและสุดท้ายครับก็โดนยิงจริงๆครับเป็นเลออนเบลลี่ครับยิงเข้าไปโอลี่วัตกินเนี่ยในช่วงต้น
อืม
ช่วงกลางๆครึ่งแรกมีโอกาสตัดบอลได้และยิงชนเสามารอบหนึ่งนี่ลากเข้าไปชิป ข้ามหัวดาวิดลาย่า
อือหือ
คือลูก 2-0 เนี่ยนะผู้มันเจ็บใจตรงที่มันโดนชิปแบบ ข้ามตัวผู้บรรยายภาษาอังกฤษตะโกนเลยนะครับ โอลี่วัตกิน finish the game finish Arsenal title
อืม
คือแบบปิดจ็อบ การลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลไปด้วย
ค่ะ
They can like sad มากแฟนบอลนี่คือทุบไอ้เนี่ย ไอ้ตรงป้ายโฆษณาเละเลยอะ
โอ้ แต่สภาพของนักเตะอาร์เซนอลเมื่อวานกับ สภาพนักเตะลิเวอร์พูลเมื่อวานนะ
คล้ายกันไหม
พอกันเลยแฟนบอกคือแบบเขา
หมายถึงจบเกมใช่ป่ะ
เราเหมือนทั้งคู่รู้เลยว่าการปล่อยแมนซิตี้ขึ้นไปอ่ะถึงแม้จะแบบตามทฤษฎีมองดูคะแนน73
เป๊ป
71ว่ายังเป็นไปได้
ใช่
โหยากมากเลยนะ
เหมือนสมัยก่อน MotoGP ก็ปล่อยมาร์เก็ตเข้าเส้นในช่วงท้ายๆอ่ะ
เออ แล้วคือปล่อยพี่เข้าไปแล้วเหลืออีกประมาณ6 5 6เกมเงี้ย
ใช่
พี่ก็ไม่ปล่อยอยู่แล้ว <laughs> เออโหดมากอ่ะ
แต่เวลาก็ยังมีให้ลุ้นต่อนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับเนี่ยนะฮะ
อืม ใช่
ปล่อยเสือเข้าป่าอย่างแท้จริงนะครับ
โอ้